โยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Seven Knights Rebirth นะครับเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับที่ผมได้ทำลงไปแล้วเมื่อเรียกว่าเมื่อเย็นแล้วกันนะครับเมื่อวานเย็น เกี่ยวกับนะครับในเรื่องที่ตัวเกมเขาแจกนะฮะนี่เลยนะครับ ก็จะเป็นใบเลือกนะครับ Seven Knights วันละ1ใบนะครับรวมทั้งสิ้น7วัน7ใบด้วยกันนะเราจะต้องเลือกใครนะครับอันเนี้ย หลายๆคนนะครับก็ให้ความสนใจกันเป็นที่เยอะมากแล้วก็ถามว่าพี่เกมจะแจกเมื่อไหร่นะครับก็ เป็นช่วงอัปเดตครึ่งปีนะครับเนี่ยนะฮะกิจกรรม เซนา Festival นะครับซึ่งถ้าเป็นไปตามที่เกมชอบอัพวันพฤหัสนะครับก็น่าจะเป็นช่วงปลายเดือนวันที่27นะครับจะอยู่ช่วงประมาณนี้เนาะ นะครับแล้วทีนี้เราควรเลือกใครและเราสามารถดองได้ไหมนะครับมันจะมีคำถามอีกนะ1คือเลือกใครดีนะครับเพราะว่า ID ที่ผมทำอ่ะผมยึด ID ผมเป็นหลักนะครับก็คือเริ่มเล่นมาทุกวันเลยนะตั้งแต่เกมเปิดวันแรก นะวันนี้ก็จะเกิดประมาณ40กว่าวันเกือบ50วันแล้วนะครับก็เลย ใช้ ID ผมเป็นหลักนะครับแต่ทีนี้นะครับคิดว่ามีผู้เล่นใหม่นะครับทั้งผู้เล่นใหม่ นะครับที่เล่นช้ากว่าผมนะครับอยู่เซิร์ฟหลังๆนะครับแล้วก็ใครที่เป็นสายฟรีนะครับสายฟรีด้วยนะสายเติมน้อยนะครับสายเติมน้อยคือสายที่ผม อาจจะมีเติมแพ็ครีเลย์มีแพ็คพาร์ทมีแพ็ค พรเอลิเซียอะไรพวกนี้ครับนี่คือผมคิดว่าเป็นเรียกว่าสายเติมน้อยนะถ้าสายเติมหนักเนี่ยนะถ้าสายเติมหนักเนี่ยก็คือจะกด นี่เติมน้อยของผมนะก็คือเนี่ยพิเศษรายเดือนเนี่ยแค่นี้แล้วก็อาจจะพลาดบ้างก็คือเติมน้อยแต่ถ้าเติมหนักเนี่ยนะครับนี่แพ็คพวกเนี้ยนะครับเหมาอะไรเงี้ยอาจจะเรียกว่าเติมหนักแล้วแหละนะครับกลางๆอาจจะกลางๆอาจจะเหมาสัก1 2 3 อันอะไรอย่างนี้เนาะนะครับ ทีเนี้ยนะครับตัวละครก็จะไม่เหมือนกันนะตัวที่มีนะครับ และเนี่ย ก็คือเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ว่าเฮ้ยแล้วผมจะแนะนำแบบไหนดีนะว่าเฮ้ยเราไป C2 หลายๆตัวหรือว่า C6 สักตัวหนึ่งเลยนะครับเดี๋ยวเลยมาเป็น คลิปนี้เนาะ แล้วก็ต้องบอกนะครับว่ากิจเนี่ยเหมือนจะดองไม่ได้นะทุกคนนะเหมือนจะแบบว่าคุณอาจจะต้องเลือกนะครับเนี่ยมันจะมี quest อยู่2หน้าด้วยกันตอนแรกผมเข้าใจว่าเราสามารถฟาร์มได้เรื่อยๆนะแต่พอมานั่งอ่านจริงๆเอ้ามันไม่ได้ฟาร์มได้เรื่อยๆนี่เกมก็ให้เราเล่นได้2หน้านะครับมันก็จะมีการเคลียร์นะครับเคลียร์ด่านเนาะใครที่ เล่นไปแล้วเนี่ยอาจจะเคลียร์ง่ายหน่อยนะครับเพราะว่าจากตรงนี้เนี่ยเขาจะมีในเรื่องของการแจกนะครับกล่องเลือกเครื่องประดับตำนาน4ดาว2กล่องนะครับเนาะก็จะเป็น อดีตนะครับ4จักรพรรดิด้วยนะครับผมก็เรียกว่าเป็นแหวนทองเนาะเราสามารถเลือกได้นะครับก็จะมีการเคลียร์นะฮะด่านเนี่ยนะครับแล้วก็ในเรื่องของการเคลียร์หอคอยนะครับ20อันนี้โอ้โหง่ายเลยเนาะ เคลียร์อะไรอะนะครับแล้วก็มีเคลียร์ raid 5ครั้งเนี่ย สังเกตว่าไหนที่ติ๊กถูกเนี่ยจะเป็น อันนี้น่าจะ เนี่ยครับมีประดับนะแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นเลือกนะครับอันเนี้ยเห็นไหม use select king นะฮะเนี่ยก็คือเลือกเนาะ สองครั้ง และหน้า2เนี่ยก็น่าจะคล้ายๆกับหน้าแรกนะฉะนั้นของรางวัลค่อนข้างเยอะเนาะนะครับแล้วก็เราอาจจะต้องเลือกตรงนี้ไปได้เลยอาจจะดองใบไว้ไม่ได้นะครับอันนี้ผมคิดว่าอาจจะดองไม่ได้นะ อาจจะดองได้ประมาณว่าเนี่ยคุณอาจจะต้องเปิดประมาณสัก3ใบ4ใบก่อนหรือเปล่านะครับที่เหลือจะเก็บไว้ได้เนี่ย แต่ว่านะครับเปิดไปเถอะนะถ้าเกิดว่าเกมเขาให้เลือกนะครับ คือในช่วงแรกครับเกมจะแจกตัวให้คุณประมาณนี้เนาะนี่ผมพามาดูก่อนนะตอนนี้ผมเล่นได้54วันนะฉะนั้นเนี่ยเราจะย้อนกลับมาดูนะครับวันแรกแจกซีกอันนี้ไม่มีผลอะไรกับชีวิตมากนะครับก็ ไม่ผมเองก็ไม่ได้ใช้ซีกนะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่เป็นสายเติมน้อยผมอาจจะเชียร์ว่าถ้าเกิดคุณอยากยังขาดตัวฟาร์มอย่าง เอปราด้าอะไรพวกนี้เอาซีกไปแลกได้นะครับยังไงก็คุ้มนะครับเพราะว่าผมลง15ผมก็ไม่ได้ใช้ซีกนะลง ในส่วนของ วัวนะครับเอ้ยไม่ใช่วัวดิอะไรนะมังกรเนาะมังกร15ก็ไม่ได้ใช้ซีกแต่ซีกอ่ะมันจะมีใช้อยู่ช่วงที่คุณจะดันด่านขึ้นมา ฝันร้ายนะครับ ช่วง ประมาณแบบ9หรือ10นี่แหละที่มันจะใช้กัน stun 2ห้องมันจะมีอีวานต้องใช้ห้องหนึ่งแล้วก็ซีก็ต้องใช้ห้องหนึ่งอันนั้นใช้แค่ตรงนั้นนะถ้าเกิดว่าคุณจะไม่ได้เอาไปลงมังกรหรือว่าไปลง burst damage ให้กับตีประสาทนะครับแล้วก็คอนเทนต์ต่างๆเนี่ยผมว่ามันต้องทำดาวเยอะถึงจะเก่งนะซีกนะครับ ฉะนั้นก็เลยใช้อีวานแทนนะครับอันนี้ไปแลกได้ช่วงต้นเกมวันที่20อันนี้แจกเซอินมาเนี่ยบังคับปั้นเลยนะแล้วก็รูดี้นี่ครับรูดี้วันที่30เนาะที่เป็น Seven Knights เดือนหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีเอปาด้าปาร์คคาวนะครับ นี่ วันที่60แจกไอรีนนะไอรีนติ๊กไว้นะ1ตัวนะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ตัวกายภาพนะครับที่เป็น buff damage กายภาพก็จะมีไอรีนกับเดลโลนะครับซึ่ง ไอรีนเนี่ยจะแจกวันที่60นะครับเดลโล120เนาะแล้วก็มี150เนี่ยเป็นเจฟนะครับ เนี่ยสไป180เนี่ยกว่าอีกนานเลยนะฉะนั้นเราอาจจะข้ามตัวพวกนี้ไปก่อนเนาะนะครับแล้วเรามาดูว่าเราจำเป็นต้องมีอะไรบ้างนะครับสมมุติว่าช่วงแรกเนาะใครที่มาเล่นสมมุติว่าคุณมีแทโอ1ตัวนะครับอาจจะเป็น C0 นะครับ แทโอเนี่ยแนะนำว่าถ้าให้ดีนะครับทำ C2 ให้ได้เพราะว่าตอนแรกผมก็เล่น C2 นะผมก็ไม่ได้คิดว่าจะทำ C4 แต่ถ้าตอนที่เริ่มเล่นตั้งแต่เกมเปิดผมอยากทำ C6 แต่ผมไม่มีปัญญาเปิดเพราะผมโดนการันตี200ตลอดผมก็เลยได้แค่ C2 แบบเต็มที่แล้วนะครับ ฉะนั้นเนี่ย C2 มันก็พอแล้วนะครับ C2 มันก็สามารถที่จะ เนี่ย C2 ผมใส่ของประมาณนี้แต่นี่มันทำ C4 ไงมันเลยได้ crit damage เพิ่มนะครับเนี่ย ใส่เซตนี้ครับสามารถฟาร์ม12นะแล้วก็15ได้แล้วนะครับนะสำหรับฟันไลฟ์ฟาร์มเด็กได้สบายเลย ตัวที่อยากลงก็คือมาลงที่พี่คายนะครับเพราะเรามีพี่คายมีแทโอนะครับคุณไปหาคางูระสักตัวหนึ่งนะครับ คางูระเนี่ยอาจจะแบบ เปิดเดี๋ยวมันก็ออกแหละอันนี้มีช่วงกิจกรรมด้วยคางูระ C0 ก็เล่นได้แล้วนะครับเนาะถ้าเกิดว่าเราไม่ได้แบบเอาเป็นพวก top rank นะครับ เนี่ยแค่นี้มันก็เล่นได้แล้ว แต่ว่าทีเนี้ยถ้าเกิดเราอยากได้สายกายภาพที่มันเสริมขึ้นมาอีกนะครับ ผมคิดว่าตัวเดียวก็พอแล้วในการยืน buff แล้วก็ยำ speed นะครับ อย่างเช่นไอรีนเนาะไอรีนนะครับ เราอาจจะยำ speed ให้เป็นเซตอะไรก็ได้ หรือบางคนอาจจะใส่เป็นเซตแม่นนะครับ แบบนี้เซตหมอผี เพื่อที่จะปัก skill นี้ให้ลงนะครับนี่ นะครับนี่ skill นี้มันจะได้ในเรื่องของไฟช็อตเนาะแล้วก็มีกายภาพนะครับ 19%ฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าไอรีนพอแล้วนะครับ1ตัว อันนี้คุณจะเลือกจากใบ Seven Knights นะครับที่แจกก็ได้หรือคุณจะรอวันที่ 60 ก็ได้นะ ต่อมาก็เดลโลนนะครับเดลโลนเนี่ย เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ buff เหมือนกันนะครับนี่ buff นะครับปริมาณความเสียหายกายภาพที่สร้างขึ้น 17%นะครับฉะนั้นเนี่ยเดลโล1ตัวก็พอแล้วนะครับนอกจากว่าคุณจะเป็นคนที่เน้น guild war siege war แต่ว่าของมันทำยากและดาวมันต้องทำต้องสูงนะครับมันถึงจะฟาดตายนะเดลโลนะครับแต่ถ้าเล่นแบบผมอะID แบบคิดว่า ID แบบผมเนี่ย ตัวเดียวก็พอนะครับสำหรับเดลโลนเนาะ เนี่ยก็จะเป็น2ตัวนะเดลโลนเนี่ยถ้าเกิดว่า damage กายภาพมันขาดใช่ไหมคุณก็ไปเลือกเดลโลนนะครับสักใบหนึ่งก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีพายอย่างเงี้ยผมก็มองว่ามีพายแล้วก็มีทำคุณทำดีน่าอย่างเงี้ยผมมองว่าเดลโลนมันก็อาจจะไม่จำเป็นนะครับนอกจากว่าคุณจะเอาไปกันนะครับกันกิวนะกันสงครามไอ การตีกิวอะครับก็อาจจะมี คายนะครับมีเดลโลนนะแล้วก็มีคางูระนะครับก็คือตัวมันต้องเป็น3ไฟไงเวลากันบ้านนะครับมันถึงจะแบบดีที่สุดนะครับมันจะได้ใช้ passive อ่ะอย่างเงี้ยคุณก็อาจจะต้องไปเอาเดลโลนเนาะ ทำแค่ C0 พอนะครับมาถึง key หลักตัวหลักกันบ้างนะครับตัวไหนที่ผมอยากให้ทำ C2 นะครับ C2 เนี่ยยังไงผมก็ยังอยากให้เป็นลาเชลนะเพราะว่าลาเชลเนี่ยคือ C2 นะครับเพื่อนๆเพื่อนๆลองดูตรงนี้นะ ลดป้องกันนะครับอัตรา100นะต่อเนื่อง3 turn นะครับกับกายภาพเบาบางอัตรา100ต่อเนื่อง3 turn คือพออัพ C2 แล้วนะครับมันจะกลายเป็น4 turn 4 turn ถามว่ามันมีผลแค่ไหนนะครับมัน buff damage ได้เยอะมากนะในมังกรเนี่ยครับถ้าเกิดเป็น C2 เนี่ยคือมันอยู่ขึ้นอีก turn นึงอย่างละ turn นะทุกคน นะครับมันจะทำให้เซอินเรานะครับฟาดแรงขึ้น เซอินมันมี passive อะไรพี่ทำไมมันต้องฟาดแรงขนาดนั้นนะครับมันจะมีในเรื่องของ การที่นะครับมี debuff อยู่นะพอมันมี debuff นะครับ debuff ของลาเชลอย่างเงี้ย4อันนะคุณคิดดูเนี่ยมันอยู่4 turn นะครับมันก็โอ้โหเรียกว่าฟันยับเลยนะแล้วก็นะครับตรงนี้ถามว่าอัพ skill ให้เต็มส่วน C เนี่ยคุณอาจจะไม่ต้อง6ก็ได้ C2 ขึ้นไปได้เกิดของคุณแน่นๆแล้วนะครับ C2 ขึ้นไปหรืออาจจะ C4 ก็ได้อะผมว่าลง15ไหวเนาะนะครับ เนี่ยของเนี่ยใส่เป็นพวกอัตรา cri นะครับ แล้วก็พลังโจมตีส่วน จุดอ่อนเนี่ยนะครับคุณจะได้จากลาเชลเนี่ยนะครับ 22% ละนะครับ ขอดูก่อน 22 มาจะพูดผิด จำตัวเลขมันก็จะได้ด้วยนะฮะนี่22จุดอ่อน22คือมันต้องทำให้100นะครับบิกิตบิกิตสมมติคุณมีบิกิตคุณ up skill เนี่ยก็54แล้วถ้าเกิดบางคนบอกว่าพี่แล้วผมไม่มีบิกิตล่ะนะครับกระดานครับผมนะกระดานหมากรุกเซน่าครับไปจัดเลยฮะยังไงก็ได้ครับบิกิต1ตัวนะครับเนาะเอาบิกิตก่อนนะครับเพราะบิกิตเนี่ยเป็นตัวที่มันลงได้หลายที่จริงๆแล้วมันทำให้เราหาทรัพยากรหาอะไรได้ค่อนข้างง่ายนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็ C2 มันจะมีลด5เป้านะครับทำให้เรายืนไหวเนาะในพวกการลง raid นะครับ ทีนี้เราถามว่าพี่ ราเชลเนี่ยนะครับเอาสัก C2 ก่อนเพราะว่าคุณเป็นผู้เล่นที่แบบไม่ได้สายเติมเยอะถูกไหมแล้วคุณเพิ่งมาเล่นนะคุณอาจจะแบบ เฮ้ยพี่ผมอยากได้ไอรีนเลยผมอยากเล่นช่วงต้นเกมผมอยากไถด่านนะครับผมอยากมีพวก damage เสริมกายภาพถูกไหมคุณก็ไปเอาไอรีนมาตัวนึงนะครับราเชลเนี่ยเขาแจกตัวนึงแล้วคุณก็ไปกดมาอีก2ตัวมันก็จะเป็น C2 นะครับก็จะเท่ากับว่าไป3ตัวแล้วนะ แล้วก็ลูดี้เนี่ยนะครับวันที่30ใช่ไหมวันที่30เขามีแจกลูดี้1ตัวเนาะนะครับลูดี้เนี่ยถ้าพูดการถ้าเกิดว่า ถามว่าตัวมันน่าทำไหมนะครับลูดี้เนี่ยจะอยู่ในเรื่องของ PVP นะครับเอาไว้ทีหลัง เอาอันนี้ก่อน เอาวานิซ่าก่อนนะครับวานิซ่าเนี่ยนะครับเป็นหนึ่งตัวนะเป็น Seven Knights นะครับใครที่เล่นภาคแรกมาเนี่ย จะรู้ว่า Seven Knights มันมี7ตัวใช่ไหมแต่ภาคเนี้ยฮะ Seven Knights มันมี8ตัวนะครับ มันมี8แต่ว่าเขาให้7ใบ <laughs> ก็ไม่เป็นไรเนาะนะครับก็เขาอาจจะแบบ แจกเยอะแล้วไม่ได้อยากแบบแจกทุกตัวนะเพราะว่าชื่อเกมมันเซเว่นไงก็ต้องแจก7ใบอะไรประมาณนี้ครบรอบครึ่งปี ทีนี้นะครับในเรื่องของวานิซ่าเนี่ย skill มันมีอะไรบ้างที่ดีเนาะเดี๋ยวทบทวนนิดนึงเผื่อใครยังไม่ทราบมีลดพลังป้องกัน20นะครับก็คือเอามายืนในทีมนะ เล่นทั้งได้ทั้งทีมกายภาพทีมเวทนะครับไม่จำเป็นว่าวานิซ่ามันเป็นเวทมันต้องเล่นเวท มันมายืนทีมกายภาพก็ได้ครับมันลดพลังป้องกัน20 skill นี้ครับกลายเป็นหินครับเนี่ยสร้างความเสียหายเป็น เรียกว่า4เป้านะครับการโจมตี4เป้านะครับมีโอกาส 70% ที่จะกลายเนี่ย 70% ของพลังโจมตีนะครับโจมตีเวทแล้วก็เป็นหินเนี่ย 40% ต่อเนื่อง2 turn นะครับ อันนี้ถ้าเกิดว่าอยากให้ติดเยอะขึ้นก็อัพเนาะนะครับใครที่ใช้บ่อยๆเป็นตัวหลักก็อัพแล้วก็ skill เนี่ยครับจะมีเพิ่ม cooldown นะเป็น skill 3เป้านะเพิ่ม cooldown ได้23วิ23วิก็นานอยู่นะ23วิถ้าเกิดคุณเปิดมาเพิ่ม cooldown นะครับคุณจะทำให้ฝั่งตรงข้ามได้ตีสวนเป็นแค่ธรรมดาซึ่งออก skill ไม่ได้แล้วคุณได้ skill ฟรีอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็มีขจัด buff ด้วยนะเพื่อนๆนะครับ เนี่ยตัวมันเลยเก่งไงนะครับพอ C2 เนี่ยคุณจะสามารถขจัด buff 2อันได้ 100% นะครับมันเลยเหมาะกับการที่คุณจะไปเล่น arena ได้ไปไถด่านได้นะครับฉะนั้นเนี่ยวานิซ่าถ้าเกิดใครไม่มีเลยนะครับก็ C2 C2 มันก็ใช้ทั้งหมด3ตัวถูกไหม C0 C1 C2 นะครับตอนนี้ก็วานิซ่าสมมตินะไม่มีวานิซ่าเลยวานิซ่า3ไปแล้วนะครับลาเชลอีก2ก็เป็น5แล้วนะ5ตัวนะครับเนี่ย2ตัวเพราะว่า C1 กับ C2 นะเป็น5ตัวนะครับแล้วก็ สมมติว่า คุณไปเอาไอรีนหรือเดลโลมาสักตัวแล้วกันก็เป็น6แล้วนะ นะครับผมแจก7ใบเนาะต่อมาครับผมรูดี้นะถ้าเกิดว่าคุณแบบตัวไม่ค่อยมีนะครับอยากทำ C2 ก็แนะนำ2ตัวนี้ควร C2 ก่อนทีนี้พอมาถึงรูดี้นะครับรูดี้เนี่ย เราจะเหลือโควต้าอยู่เท่าไหร่แจกมา1ตัวใช่ไหมเราก็จะเหลืออีก1ใบนะครับ อาจจะมาลงที่รูดี้ก็ได้เนาะรูดี้เนี่ยเป็นตัว late game ที่ เก่งมากถามว่าพี่ทำไมมันต้อง late game นะครับเพราะว่าตัวมันเป็นทีมถึกนะทีมถึกเนี่ยนะครับ มันก็จะใช้ไปลงในด่านได้นะครับลงด่านได้ลงหอได้นะครับ แล้วก็ ไปลงในสงครามเบสเซตลงในกิลได้นะครับคือทีมถึกคุณต้องมีไว้1ทีมเพื่อที่จะเอาไปเล่น สงครามเบสเซตเนาะ เนี่ยฉะนั้นลาเชลนะครับ C2 วานิซ่า C2 เนี่ยมันช่วยคุณเล่นง่ายแต่ ถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยพี่งั้นเดี๋ยวผมไม่เอาไอรีนดีกว่าผมไอรีนหรือเดลโลเนี่ยช่างมันผมเอาไอรีนแค่ตอนที่มันแจกแล้วกันนะครับช่วงแรกก็เดี๋ยวใช้ตัวอื่นไปก่อน คุณจะเหลือกี่ใบอ่ะคุณจะเหลือวานิซ่า3ถูกไหมลาเชล2เป็น5เนาะนะครับรูดี้แจกอีกก็เป็น
ใช้เจตจำนงแห่งแสง
1ตัวแล้วก็เลข2ใบก็จะเป็น6 7อ่ะรูดี้ก็จะ C2 เราก็จะมี C2 ทั้งหมดนะครับเพราะเราเลือกแค่3ตัวนี้เนาะ รูดี้นะครับผมตัวเนี้ยถ้าเกิดว่าคุณเล่นใช่ไหมเนี่ยมันจะมี passive ในเรื่องของลดทอนความเสียหายที่ได้รับ 16% เพิ่มป้องกัน 20 นะครับ เนี่ยครับเพิ่มป้องกันนะ 24% แล้วก็ skill นะครับพอเรา up ขึ้นไปเนี่ยมันจะเป็นการถึกทั้งนั้นเลยนะครับ ในเรื่องของ C2 นะครับลิงก์มันจะกลายเป็น3 turn ซึ่งมันจะเก่งกว่า C0 ค่อนข้างเยอะมากนะครับเนี่ยลิงก์3 turn นะครับเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น skill ยกโล่แล้วยกโล่เนี่ยคือมันสามารถขจัด debuff ตามการปรับใช้ได้ด้วยนะเพื่อนๆนะ นี่ รูดี้นะครับตัวนี้หลายคนอาจจะมองว่ามันเป็นทีมถึกนะครับเห็นไหมเพิ่มพลังป้องกัน 16 เพิ่มป้องอีก6นะครับเพิ่ม HP 18 อัตราบล็อกอีก 18 นะครับอันนี้คือระยะยาวนะครับเล่นไปยาวๆเลย ในสงครามเบสเซตนะครับเดี๋ยวนี้ผมมาทำคลิปอีกอันนึงเนาะจะได้เน้นๆนะครับ สงครามเบสเซตเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณอยากจะจบตำนานนะครับจบตำนานนี่คือคุณมาแตะคุณจะได้เพชรตรงนี้เพิ่มอีก 3,000 นะครับเนี่ยก็200 1,000 2 2,000 3,000เนี่ยคืออยากให้จบกันนะครับทีนี้เวลาจบนะครับมันจะต้องจัดทีมที่อยู่ตรงนี้นะครับ4ทีม4ทีมเลยถ้าเกิดอันนี้ผมคิดว่ามัน เยอะไปนะสำหรับใครที่เป็นสายฟรีสายเติมน้อยนะแต่ไม่ใช่ว่าคุณจัดไม่ได้นะคุณอาจจะไปถึงตรงนี้ก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าคุณเล่นแล้ว คุณมีของคุณดวงดีนะครับแต่หลักๆพื้นฐานเนี่ยควรจะ4ทีมให้ได้นะครับมันจะได้เพชร 6,000 ด้วยนะ ได้เพชร 3,000 เนาะขออภัยจออันดับ 6,000 นะครับ ก็จะมีทีมแรกเป็นกายภาพทีม2เป็นเวทนะครับส่วนนี้เป็นอาจจะเป็นทีมยำสักทีมหนึ่งนะครับทีม3หรือใครอาจจะเป็นเดทก็ได้ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีทีมยำตัวไม่เยอะนะครับแต่เดทเราบอกเลยว่า <laughs> ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับเนี่ยส่วน ทีมอีกทีมหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นทีมถึกนะที่จะกันได้ค่อนข้างดีนะครับทีมถึกถ้าคุณมีเพตันนะครับเอาเพตันมาหรือเป็นลูดี้นะครับลูดี้สีสูงเนี่ย มันจะพอช่วยทน damage ได้บ้างนะครับ แล้วก็ที่เหลือน่าจะเป็นตัว heal นะครับอย่างเช่นตัวนี้ต้องปั้นเลยนะครับเนี่ยคารินนะครับแล้วก็ อลิสอ่ะถ้ามีอลิสเปิดได้อลิสมาอย่าเอาอลิสไปแลกนะอลิสมันเก่งนะครับถึงตัวจะฮิวได้อย่างเดียวเป็นตัวที่ ฮิวได้ดีมากเนาะที่เหลือก็ใส่นะครับใส่เข้าทีมไปให้มันครบนะครับในส่วนของอันเนี้ย arena เนี่ย season นะครับถ้าเกิดคุณเล่นยาวๆนะผมว่ายังไงก็ ต้องได้ทำนะรูดี้นะครับแล้วก็เรื่องของหอคอย นะครับหอคอยเนี่ย ถ้าด่านที่มันสูงเกินไปแล้วเราอยากได้ตัวที่แบบว่าเฮ้ยผมไม่สามารถจบ damage ได้นะครับในแบบว่า คือพูดง่ายๆว่าไม่สามารถที่แบบว่า damage ตุ้มๆหายเหมือนชั้นที่แบบข้างล่างที่ผ่านมาเนี่ย คุณก็อาจจะเล่นเป็นทีมถึกเดทนะครับเพื่อมาไต่ตรงนี้ก็ได้นะครับหรือจะเอามารูดี้มาช่วยลิงก์เพื่อนนะครับอย่างเช่นเล่น อาจจะมีตัว heal ตัวหนึ่งนะครับแล้วก็มีตัว damage สักตัวหนึ่งตัว buff อะไรเงี้ยนะครับ หรืออาจจะเป็นตัว heal 2เพราะว่าเราลงไปแล้วเนี่ยเราทน damage ไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเป็นทีมถึกๆเนาะก็สามารถที่จะเอารูดี้มาช่วยลงได้ครับทั้งหอคอยที่เป็นหอคอยข้างบนนะเดี๋ยวมันจะปรับนะครับมี300ชั้นตอนนี้มีแค่250นะส่วนใครที่ยังไม่รีบไอ้หอคอยตรงนี้เดี๋ยวคิดว่าน่าจะมีการปรับให้มันลงง่ายวันนี้นะครับผมก็รออยู่ <laughs> ผมก็เลยไม่ได้ถ่ายต่อนะครับ แล้วก็หอคอยตรงนี้เดี๋ยวผมก็ต้องมาเก็บดาวเหมือนกันนะครับมันก็จะมีบางด่านที่ใช้รูดี้เข้ามาช่วยนะถ้าเกิดว่าคุณจะเก็บ6ดาวเนาะนะครับก็อาจจะต้องดูว่า ด่านไหนบ้างนะครับเนี่ยอาจจะต้องเข้ามาดูนะครับแล้วก็ ลองส่องดูนะว่าเราจะจำเป็นต้องมีรูดี้ไหมนะครับ นี่แต่ส่วนใหญ่ก็ ไม่ค่อยได้ใช้นะคนที่จบนะครับแต่คนที่ใช้ก็มีนะครับ แต่มันอาจจะนานไปสักนิดนึงนะทีมมันเลยไม่ขึ้นอยู่ในนี้หรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ต้องบอกว่ารูดี้อ่ะ ก็อยากให้ C2 นะเพราะว่าตัวมันจะได้ถึกขึ้นนะครับแล้วมันก็จะได้ลงได้ แต่ว่าต้องมองว่ารูดี้มันเป็นตัว late game นะครับซึ่ง ช่วงแรกเนี่ย นะครับ ช่วงแรกนะผมว่าวาเนสซ่า C2 นะครับแล้วก็ราเชล C2 เนี่ยได้ใช้งานบ่อยกว่า แต่ถ้าพูดถึงความคุ้มนะครับถ้าอยากทำ6สักตัวหนึ่งเนี่ยก็อาจจะ เหลือให้เลือกแค่รูดี้กับ ราเชลนะถ้าเกิดคนมีตัวเยอะๆนะครับแล้วสมมติว่ามัน C0 C1 แล้วอย่างเงี้ยคุณอยากทำสักตัวหนึ่งอ่ะตัวเนี้ยนะครับพอ C6 เนี่ย ในเรื่องของ skill นะครับตรงนี้จะเป็นเหลือเป็น3เป้าเหมาะกับการที่ตีปราสาทมากๆนะครับ สมมติว่าคุณตีปราสาทคุณอยากได้คะแนนนะสมมติว่า บางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยอันนี้คือความคิดเห็นของผมนะเพราะว่ากิวผมมันไม่ได้ใหญ่มากไงคุณนึกออกไหมเนี่ยกิวผมมันไม่ได้แบบว่า damage ตีเวอร์มาสมมติมันจบ S นะครับแล้วมีอยู่สัก15คนนะขอสักครึ่งกิวอย่างเงี้ย ช่วยกันนะครับบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวผมทำลาเชลกัน C6 นะทำมา15คนนะครับ เนี่ยจากตรงนี้นะครับสมมุติว่าจบ S ใช่ไหมมันอาจจะขยับมาจบที่เป็น SS หรืออนาคตอาจจะเป็น 3S ก็ได้ถ้าเกิดว่าหลายๆคนนะครับทำมาแล้วก็มันอาจจะมีวันจบนะมันอาจจะไม่ได้ลงได้ทุกวันนะลาเชลนะครับเนี่ยอย่างสมมุติวันนี้ก็ ไม่มีใครใช้ถูกไหมส่วนใหญ่จะเป็นวันเวทเนาะเนี่ยครับ ส่วนตัวเนี่ยวันนี้ก็ไม่ได้ใช้ลาเชลนะเขาใช้เป็นตัวอื่นนะครับ มันจะมีช่วงที่ใช้อยู่นั่นก็คือเนี่ยสมมุติว่าอมตะเนี่ยใครที่แบบเดล ไม่ใช่อมตะอันของลาเชลนะลาเชลเนี่ย ลาเชลมีคนใช้ไหม แต่ถ้าเป็นเดลโลนนะเดลโลนเจปะมีแน่นอนนะครับอ่ะอย่างเงี้ยอย่าง เดลโลนอย่างเงี้ยนะครับอ่ะเดลโลนอันนี้ใช้เห็นไหมนะครับเขาใช้ C6 เลย แล้วก็ ตีคนเดียวไป6ล้านอะสมมติเราไม่ต้องตีเยอะเท่าเขาหรอกนะเราตีสัก3ล้าน2ล้านก็พอนะครับ คนละ2ล้าน30คนก็60ล้านแล้วทุกคน นะครับ60ล้านนี่ก็เกินอันนี้แล้วนะนะครับมันก็แบบอย่างน้อยๆมันจะมีวันที่ได้อย่างเงี้ยนะครับก็เรียกว่าช่วยกิวนะครับเล่นได้ ยาวเลยแล้วก็พอที่มันเป็น C6 นะครับอาราเชล C6 เสริมนิดนึง คลิปนี้จะยาวเลยนะลาเชลเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็น C6 นะครับ stat เนี่ยมันจะทำของง่ายขึ้นแล้วก็มันจะเก่งขึ้นมันจะเป็นทำเป็นสาย damage ได้เลยเดี๋ยวคุณลองดูนะพอมันเป็น C6 นะครับเนี่ยมันจะเพิ่มทั้งเลือดทั้งจุดอ่อน20เพิ่มพลังโจมตีแล้วก็เพิ่มพลังโจมตี6ฉะนั้นเนี่ยมันจะบิ้วของนะครับของที่ใส่เนี่ยมันจะไม่ได้เป็นเซตที่ผมใส่แล้วนะมันอาจจะเป็นเซตใดเซตหนึ่งที่แบบว่า ช่วยทำ damage ไปอีกเป็นตัวหลักเลยนะครับ ก็อาจจะเป็นเซตนี้ก็ได้ นะครับอาจจะเป็นเซตจุดอ่อนนะครับหรืออาจจะเป็นเซตตีบอสเลยก็ได้นะครับแล้วแต่คุณบิวไปตีเนาะนะครับพอมันเป็น C6 นะมันก็ช่วยให้แบบแบก damage ได้เยอะขึ้นนะครับส่วนรูดี้นะครับรูดี้เนี่ย เขาจะเป็นตัวที่แบบว่าโคตรถึกสามารถยืนได้นานนะครับแล้วก็ทำให้ ระยะยาวนะครับ เรียกว่าเป็นตัวอนาคตเรียกว่า ทีมถึกซึ่งตัวเดียวมันอาจจะแบบว่าอาจจะยังไม่เห็นผลมากแต่ถ้าเกิดว่าวันใดวันหนึ่งที่สมมติว่าคุณทำรูดี้ไป C6 แล้วสมมติว่าคุณเล่นสัก 3-4 เดือนนะครับ ได้ไหม อ่ะเล่นสักครึ่งปีแล้วกันนะตีไปนะเพราะว่าเราไม่ได้เติมเยอะเราไม่ได้อัดเยอะนะรูดี้คุณเป็น C6 ค่ามากคุณอาจจะ C4 ขึ้นไปถึง C6 อย่างเงี้ย เจฟคุณอาจจะ C6 นะครับ แล้วก็ น้องอลิสนะฮะน้องอลิสคุณอาจจะ C6 แล้วไงเพราะเป็นตัวส้มจริงๆถ้าเกิดผมไม่เอาไปแลกนะผมก็ C4 แล้วนะแต่มันมาทีละตัวผมเลยไปแลกลงลีน่าไปแล้วฮะเนี่ยครับ มันก็ทำให้ทีมถึกคุณอะถึกขึ้นนะครับแล้วก็แบบสามารถยื้อได้นานๆเนาะแต่ว่าที่แน่ๆเบสเสร็จแล้วที่หนึ่งส่วน arena ผมไม่รู้นะ arena เนี่ยนะครับ มันบอกไม่ได้นะว่า arena ทีมมันจะเป็นแบบไหนเพราะ arena เนี่ยมันตาม meta อยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ยึดติดนะครับ arena เนี่ยผมคิดว่าไม่ว่าจะถึกหรือกายภาพเนี่ยนะครับ เนี่ย ถ้าคุณเอาให้จบเนาะนะครับ rank เนี่ยที่เป็น master เนี่ย 8,400 เนี่ย คะแนน 5,000 เนี่ยผมว่ายังไงคุณก็จบนะครับยังไงคุณก็จบได้สบายนะครับถ้าเกิดว่า เล่นทีมเดิมนะครับไม่ตาม meta ยังไงก็จบได้สบายของแน่นๆนะครับ ก็สรุปนะครับผู้เล่นใหม่นะครับสายฟรีสายเติมน้อยอยากเล่นง่ายช่วงต้นเกมเชียร์วานเนซ่า C2 นะครับลาเชล C2 แล้วก็อาจจะมี กาย buff กายภาพไหมถ้าไม่ buff เนี่ยนะครับไม่เอาตัว buff กายภาพก็ไปรอวันที่60เนาะจะได้ตัวนี้มา หรือว่าใครอยากที่ อยากมีเดียวโลเนี่ยแต่ผมว่าเอาไอรีนดีกว่าไอรีนกับเดียวโลนะภาษีคล้ายๆกันเลยทุกคนนะพอๆกันนะครับอาจจะไปเอาช่วงวันที่60ก็ได้ แล้วที่เหลือคุณก็ไปลงรูดี้ C2 เพราะรูดี้ C2 มันก็ถึกแล้วนะครับ แล้วอนาคตเนี่ยเดี๋ยวมันก็แจกอีกเกมมันแจกเยอะอยู่แล้วนะครับ เกมนี้แจกเยอะ แล้วก็ใครที่เล่นยาวๆจะค่อนข้างนะครับทำทีมได้ full ฉะนั้นเนี่ยเราเล่นยาวๆเนี่ยเอาสัก C2 C2 เนี่ยเดี๋ยวก็ไปไกลครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณมีลาเชล C2 มีวานเนซ่า C2 แล้วนะครับอยากเล็งสักตัวหนึ่งอ่ะคุณก็ไปลงรูดี้ C6 ก็ได้หรือลงลาเชล C6 ก็ได้อันเนี้ยขึ้นอยู่กับ ID คุณว่าคุณต้องการ build ID ไปทางไหนอย่างเช่นรักประสาทก็ไปลาเชลนะครับ ต้องการ PVP สงครามยึดครองเฮ้ยพี่ ไอเนี่ย สงครามเบสเซตขออภัยสงครามเบสเซตเนี่ยนะครับ อยากที่จะ ทำทีมถึกเก็บสูงๆให้มันจบที่ แรง 6,000 ได้เพชร 3,000 เนี่ยคุณก็อาจจะมาเอาบิวอันนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าทีมยังไม่แน่นเนาะก็ประมาณนี้นะครับแนะนำประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวกิจกรรมเข้ามาอีกทีเนี่ยเดี๋ยวผมมา live stream แล้วก็อาจจะอยากให้ช่วยดู ID ไหมใครอยากให้ช่วยดู ID มั้งแบบว่าเอ้ยเนี่ยนะครับ กิจกรรมเข้ามาอาจจะเป็นวันศุกร์ช่วงวันที่อะไรปลายเดือนนะครับ สมมุติว่าวันที่29 30อะไรเงี้ย28 29เงี้ยพี่ช่วยเลือกหน่อยเดี๋ยวมาดู ID นะครับก็ เดี๋ยวมาช่วยแนะนำวันนี้ทีแล้วกันเนาะนะครับสำหรับวันนั้นที่มาวันนี้ก็แนวทางประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกคนครับที่เป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามรับชมนะคอมเมนต์กันเยอะมากขอบคุณมากๆเลยนะครับ วันนี้ลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม